ยื่นไปเพิ่งยื่นไปว่าเรามีกฎชัดเจนนะว่าเราไม่สนับสนุนอะไรพวกเนี้ยแหละเขียนไปเยอะอยู่เออนั่นแหละแต่ว่าหมายถึงว่าถ้าอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงหมายถึงว่าแบบ
อ๋อ
จะตีกันยังไงเนี่ยเออจะไอ้นี่กันยังไงแกะทาง
นะ
Rockstar น่าจะนี่มั้งน่าจะจับตาดูเพราะมันผิดจริงแหละมันก็กระทบไปยันพวกเติมกาชาที่ไม่ได้ผ่าน Rockstar ด้วยอันนั้นก็ผิดเหมือนกัน
ต้องใช้คำพูดที่แบบไพเราะและแบบสื่อไปข้างนอกที่แบบตายครับร่างเออแล้วนะครับ
มันจะเป็นอย่างนั้น
เพื่อนไอ้แก๊งโอริโอกูว่าเขาไม่ได้เกลียดแค่ไอ้นี่ทั้งโลกแล้วกูว่าคนใน FiveM เกลียดหมดแล้วมั้งเนี่ย ถ้าโดนจริงๆอ่ะ ไปหานายกแล้วเออ ticket เลยครับไป ticket เลย
ticket ไปเลยครับ ticket ไปเลยครับ
พี่ต้อยสวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
มาแล้วมาแล้ว
เออเป็นไงบ้างเพื่อนได้ส่งเมลไปยัง
ส่งเมลไปแล้วออกไปจากแถวนั้นก่อนนะ ก็เดี๋ยวรอดูเพราะว่า เรามีกฎแบบชัดเจนว่าแบบห้ามอะไรที่มันเกินไปนึกออกปะ
เออ
มันไม่ใช่แค่หนึ่งนะตอนเนี้ยไม่ใช่แค่หนึ่งไม่ใช่แค่เซิร์ฟแต่แค่ตัว Star มันก็เป็นสิ่งที่ นี่ไปก็เมลไปแล้วแหละแต่ว่าไม่ใช่แค่หนึ่งหลายหลายเมือง
ไม่ใช่แค่หนึ่งคือ
เหมือนจะไม่ใช่แค่หนึ่งแค่เหมือนเฉยๆแต่ว่าเราก็โดนก่อนเลยไงเพราะว่าเรา
โดนคนแรก
โดนคนแรก ก็นั่นแหละเพราะว่าพวกเฮี้ยนั่นเซตเดียวเลยแล้วก็ พอมีการตีกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ แต่กูงงเนี่ยต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงหมายถึงว่า FiveM อะนะหมายถึงว่าจะตีกันหรือว่าอะไรยังไงได้ไหมต้องรอดูต้องรอดู
อืม
ก็จะเป็นยังไง
เพิ่งยื่นไปนานยังเพื่อนหรือว่าเพิ่งยื่นไป
ยื่นไปเพิ่งยื่นไปว่าเรามีกฎชัดเจนนะว่าเราไม่สนับสนุน อะไรพวกเนี้ยแหละเขียนไปเยอะอยู่ เออนั่นแหละแต่ว่าหมายถึงว่าถ้าอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงหมายถึงว่าแบบ
อ๋อ
จะตีกันยังไงเนี่ยเออจะไอ้นี่กันยังไงหมายถึงน่าจะเป็นคอมมูอย่างเดียวละคิดว่านะ แล้วกูก็มั่นใจไว้หลายๆเซิร์ฟที่ไม่ได้โดนอ่ะตอนนี้ใครจะตีกันก็ต้องยุติก่อนอ่ะ บอกเลย เฮี้ยนอ่ะใครตีกันก็เฮี้ยนอ่ะ
อืม
เฮี้ยนอ่ะ รอดูอ่ะ ว่าจะเป็นยังไง รอดู มันก็ไม่ใช่แค่เรื่องตีหรอกถ้าผิดกฎ FiveM อะ ผิดกฎไอตัวกฎ Rockstar มันไม่ใช่แค่ตีอย่างเดียวมันหลายปัจจัย แต่ว่าช่วงนี้มันการกระทำรุนแรงไง ก็เลยเขาก็ต้องตีกันเขาก็คิดว่ามันรุนแรงอะแหละแต่มันก็ถามว่ามันรุนแรงไหมมันก็รุนแรงอะแหละ
อืม
ต้องรอดูอะ
โหลพี่มีตังค์ให้ยืมเปล่าครับ พี่มีตังค์ให้ยืมไหมครับ
เฮ้ยเจออะไรของมึงวะไอ้เหี้ยอย่างเลื้อนเลย ไปไกลๆกูดินี่ไอ้เหี้ย
บอยบูเดบอยบู
บูจัดการหน่อยบูอันนี้เพิ่งเข้ามานะ
เอางี้
อืม
กูว่าเราทำเฟิร์สแบบแค่คุยกันอย่างเดียวไหมช่วงนี้
ได้นะได้ก็เนี่ย แล้วกูเห็นแม่งจะมี story กันแล้วด้วยไอ้เหี้ยแก๊งโอดิซิตอะ
เอางี้เดี๋ยวกูไปเปลี่ยน WarZ ดีกว่า ให้เป็นในเนี้ยให้เป็นการเดินพูดคุยกันไอ้แต่งตัวหล่อ แล้วก็เอารวยเลยนะวงการ
เนาะ
FiveM อ่ะถ้าโยกไป WarFree อ่ะ
ดีนะดีนะ
เป็นตัวละครให้เราหล่อหน่อยเป็นจากปืนเป็นปากหลามอะไรเงี้ยทำได้นะ ใช้เวลาหน่อยทำได้มันมี
ทำได้เหรอ
base ของมันอยู่แล้ว แต่ก็อาจจะเป็น map ที่ทำเองไงไม่ใช่ map แบบนี้ เพราะปากหลามใน FiveM มันในโลกของ GTA มันไม่มีนะมันแค่ add-on กันเข้ามาที่ทำกันที่เล่นกันมันไม่ได้ผิดลิขสิทธิ์นะปากหลามไม้อะไรพวกนี้
ฮัลโหลครับพี่ อืม
เจ้าของเกมเองด้วยเฮียสบายใจด้วย โดนก๊อปอะไรไม่ได้โดนก๊อปมันจะโดนก๊อปอะไรผมถือลิขสิทธิ์ใครจะมาก๊อปผมล่ะ แค่ความหมายแต่มันวุ่นวายอย่าเล่นเนี่ยแหละทำ FiveM เนี่ยแหละ ลองคุยกับเขาดู
เค้าแบนพวกตีกัน แต่สตอรี่หลานปู่
เขาแบน
เออว่ะไอ้เหี้ย
ก็มี
บูทลมด้วยว่ะเอา WarFree บูทลมด้วยเนาะบูทลม WarZ ดีกว่า
เออ
แต่มันคือหัวข้อการรุนแรงแหละเพราะว่าช่วงนี้มันก็รุนแรงจริงๆอะแหละ แม่งไปทำอะไรโง่ๆไอ้เหี้ย
เหมือนทำอะไรโง่ๆอืม
แต่ตัว Star Roleplay มันก็มีกฎชัดเจนนะว่าแบบไม่สนับสนุนหรือว่าแบนพวกด่าพ่อเลื้อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีแต่มันก็ทำไงได้อะ นึกออกไหม
อืม
ทำอะไรไม่ได้อะ
เขาบอกว่าปล่อย สัก2 เดือนเรื่องเงียบเดี๋ยวก็ดีขึ้นเขาบอกงี้
เหมือนตอนนี้ แกะทาง Rockstar น่าจะนี่มั้งน่าจะจับตาดูเพราะมันผิดจริงแหละมันก็กระทบไปยันพวกเติมกาชาที่ไม่ได้ผ่าน Rockstar ด้วยอันนั้นก็ผิดเหมือนกัน ก็แบบที่เราเข้าเทเบกไง
อืม
พวกเติมกาชานั้นก็ผิด มันผิดหลายปัจจัยช่วงนี้เขาอาจจะจับตามองอ่ะ ต้องรอดูอ่ะใครจะโดนอะไรยังไงเป็นยังไงอ่ะผมก็ไม่รู้หรอก
แค่รู้แค่เซิร์ฟเราแค่อันเดียวพอแรงแล้วเนาะ
ใช่
บอกคิงซื้อร็อกสตาร์ดิต๊ะ
เขาบอกว่าบอกคิงซื้อ Rockstar หน่อย
โอ้ยบ้าปะเนี่ย ตังแดกข้าวยังไม่มีในช่วงเนี้ย
Rockstar กี่บาทอะเพื่อน
ผมไม่มีไม่รู้หรอกช่างมัน เขาก็ทำถูกนะครับคุณดูผมว่าเพราะว่าเขาก็ไม่อยากให้มันเกิดความรุนแรงในประเทศไทยไงทำอะไรไม่ได้ เขาก็มีแต่หน้าที่ชี้แจงเขา
อืม ปรับเปลี่ยนไปตามเขาเอาเนาะ
ใช่
story ห้ามบัฟกันอะ ครับ ครับผม ตายครับตายครับพี่
เออใช่ ใช่คือไอ้เหี้ยไอ้สัตว์นี่กูว่าเฮี้ยนเลยลองดูได้เลยเฮี้ยน
เออ ต้องใช้คำพูดที่แบบไพเราะและแบบสื่อไปข้างนอกที่แบบตายครับ ร่างเออแล้วนะครับ
อ่ามันจะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นอย่างนั้นซึ่งแล้วกูก็มั่นใจว่าตอนนี้เซิร์ฟไหนที่มี story ก็น่าจะต้องยุติก่อน
เฮียเฮียนดิ
เออต้องยุติก่อนแน่นอน100%
ตายครับ เอาศพไปทิ้งนะครับ มึงจะเอาต่อเอ้ยจะคุณจะเอาต่อไหมครับอะไรอย่างเงี้ยเนาะ จะเล่นกันต่อไหม กูหยาดปากว่ะไอ้เหี้ยกลับไปพูดอย่างนั้นน่ะ กูว่า
User left your channel.
เพื่อนไอ้แก๊งโอริโอกูว่าเขาไม่ได้เกลียดแค่ไอ้นี่ทั้งโลกแล้วกูว่าคนใน FiveM เกลียดหมดแล้วมั้งเนี่ย ถ้าโดนจริงๆอ่ะ ไอ้เหี้ย ยังไม่ได้นอนเลยอ่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงอ่ะ รออะไรอ่ะ หนัวคนออนเหรอ
พี่ต๊อด
1,300 ครับ
หนูไปฟาร์มก่อนนะ
ได้ครับ
แล้วก็เรื่อง FiveM น่ะเรื่องที่จะอันนี้อ่ะ
ครับ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สู้ๆครับสู้ๆครับ
ครับ สู้ครับ
โอ้ ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ ไปเปลี่ยนชุดไหมครับเนี่ย
ครับ
เห็นใส่ชุด พี่เห็นใส่ชุดอย่างนี้แล้วมันดูไม่ค่อยดีไงมัน
อะไรครับ
เนี่ยไปแต่งแบบเหมือนคนเนี้ย
หึ
หนูใส่ชุดอย่างนี้มันดูไม่ค่อยดีหนูไปเปลี่ยนเป็นอีกแบบไหม
หนูใช่ไหมหนูใช่ไหม
ใช่มันแบบ
โอเค
ดูหนูแต่งตัวดิ
ได้ มันได้โอเคได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
โอเค
มันแบบ มันเลยหึ่มอ่ะ
อ๋อ แต่พี่ไม่ชอบเหรอ
เออ ชอบครับชอบ
อืม
แต่ว่าแบบ
มันเหมือนสไตล์นักเรียนไงคะ
หนูชอบแบบนักเรียนเหรอ
นักเรียนญี่ปุ่น
โอ้โห
ก็เหมือน ก็ชอบนะคะมันชุดมันสวยดี
พี่เปาชอบนักเรียนญี่ปุ่นอ่ะ
<laughs>
ฮะ
เขาบอกนักเรียนญี่ปุ่นอ่ะ
โอเค
พี่เขาว่าชุดหนูมันดูอย่างนั้นไงหนูก็ว่ามันก็น่า
มันคาวาอิเด
อ๋อมันเหมือนนักเรียนญี่ปุ่นครับใช่ครับ
รักดีนะหนูว่ามันก็คาวาอี้ดีนะ
ทีตาครับ
ใช่มันน่ารักดีนะ
คืนนี้แมนซีหรือ
อะไรอ่ะอ๋อตกใจหมด
โอ้
มาดริดครับ
เอ
ผมจะสวน
อมาดริด
เฮียครับขอกินข้าวหน่อยครับข้าวไม่มี
ไม่มีครับไม่มีครับโอ้ไปฝั่งนู้นครับเขาแจกครับนู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้นผมก็ไปขอมาเหมือนกัน
ตรงไหนครับตรงไหนครับ
นู่นนู่นครับ นู่น
ขอตังค์หน่อยได้ไหมเฮีย
นี่พี่ลองโทรเบอร์นี้ไปเขา
ไม่มีครับ
เฮียผมใส่คิงนะนี่ผมใส่คิงนี่
บอกว่าเป็นฝัน พี่
ชิงไหนไปไกลๆดิไปชิงไหน
เนี่ยคิง เนี่ยข้างหลังเนี่ยกางเกงอ่ะกางเกงผมเนี่ยคิงเนี่ย
ไปไปไปไม่มี
ไม่ไม่มึงมานี่เดี๋ยวพาไปกินข้าวมานี่
มาไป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 
นี่
ครับสู้ๆนะคะพี่ตอด
ของครับของครับ
ครับ
แล้วหนูไปฟาร์มไหมเนี่ย
อืมอืมอืม
ไปไหมเพื่อน
ตอนแรกเฮียแม่งงอมเห็นหมีแล้ว
ผมมีฟาร์มอีกอันหนึ่งให้นะ
ความลับ
หายงอมเลย55
ฟาร์มอะไร
ผมมีอันหนึงฟาร์มให้ ฟาร์มแล้ว
ฟา
ได้เงินเร็ว
ฟาร์มแล้ว ฟาร์มอะไรขายเงินแดงเหรอมีปะ
มีครับมีครับ
มีเหรอ
นี่ไงคุณเลขเลย
หืม
มีผมมีเงินแดงเนี่ย
1023มันเอาเงินแดงมันไปขายแลกเงินเขียว
อืม เนี่ยครับเนี่ย
อุ้ยเขามีเงินแดงจริง อุ้ย rate เท่าไหร่ครับ
อ่า rate สี่ครับ rate สี่
40เหรอ
สี่อย่างเดียวครับสี่อย่างเดียวหนึ่งต่อสี่ครับหนึ่งต่อสี่
อ๋อ
เงินแดงหนึ่งบาทเท่ากับเงินเขียวสี่ครับ
อ๋อมันน้อยไปอะ
ทำไมมันถูกจังอะ
เออทำไมมันถูกจังอะ
อ้าวเพิ่มไหนที่เปิดอยู่แอร์ลง airdrop
อืมอืมอืม
ต้องเอาออกแล้วนะ <laughs> ตีกันไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะเพื่อน <laughs> เอาดี
แม่งปวดหัวว่ะกูไม่รู้กูก็รอดูเนี่ยแหละรอดู
แปลกๆอะเพื่อน เพื่อน
ว้าวว้าวว่ะ อืม
ก็สี่ไง
ๆเออ โอเคเพื่อนสี่แป๊บนึงเพื่อนเดี๋ยวกูสี่ก่อน
ก็สี่อะเพื่อน
ตีอะไรวะ
ไม่ใช่เดี๋ยวพาเขาทำงานก่อน
โอ้ยอีบ้า
แฟนเหรอ
สี่ไง
ฮะโอเคสี่
เพื่อนเอาไว้ก่อนได้ ไม่อยากมานั่งง้อมละกูมีความสุขดีวะ
คืออะไร
เนี่ยขนาดชุดนักเรียนรู้ความหมายไหมครับ
รู้ความหมายคือไงครับ
1 ต่อ 4อะครับ
1 ต่อ 4เหรอ
ใช่ก็
หนึ่งคนต่อสี่คนเหรอ
ไม่ใช่ครับคือเงินที่ผมให้ไปก็คือเงินแดงถูกไหม
อ๋อหนึ่งใช่เงินแดงหนึ่งหนึ่งหนึ่งอันเท่ากับ4 บาท
สี่บาท
อ่าใช่ครับ4
ใช่ไหม
บาทเงินเขียวครับ
ใช่ใช่โอเคหนูเข้าใจเข้าใจ
อ๋อคุย